ปกติเราถ้าเรานั่งเนี่ยมันวูบหนึ่งมันเข้าไปเป็นนิมิต นะเราไม่ต้องไปฝืนมันไม่ได้ปุ๊บเกิดแล้วก็ดับก็แล้วจิตตนิมิตจิตเกิดแล้วก็ดับมันก็จะออกมาก็เป็นการชำระมันก็จะไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้ว มันก็คลายตัวมันเองวางตัวมันเองดับตัวมันเองสำเร็จตัวมันเอง แล้วกลับมา เราดูจิตเหมือนเดิมเราชำระอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันสลัดสละละคลาย กรรมกิเลสวิบากได้หมดในที่สุด นะเหมือนเราทำงาน หลายๆอย่างจนเสร็จ ในบ้านเรา มันมีหลายอย่างที่เราต้องทำจนเสร็จหมด งานในห้องนอนในห้องครัวในห้องรับแขกนะในห้องน้ำในรอบบ้านเนี่ยเราทำจนรู้สึกว่ามันสะอาดโล่งโปร่งแล้วอาศัยแล้วสบายจิตก็เหมือนกันถ้าเรา รอดูจิตแล้วก็ชำระจิตไปเรื่อยๆเนี่ยจนมัน ไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วภายในและออกมาหลายๆครั้งเข้า จนทั่วถึงนะชำระจิตทั่วถึง มันก็จะ สะอาดในที่สุดจนรู้สึกว่ามันโล่งมันโปร่งไปหมดนะตรงจุดไหนมุมไหนของดวงจิตดวงใจก็ รู้สึกว่าถ้าเป็นเหลี่ยมแปดเหลี่ยมก็สะอาดทุกเหลี่ยมถ้าเป็นกลมก็มันเกลี้ยงเกลาหมดนะไม่มีจุดใดที่จิตยัง ด่างหรือว่าจุดยังมีตำหนิ นะจิตนั้นก็เป็นจิตที่ เป็นเหมือนดาวฤกษ์อ่ะมันสว่างในตัวมันเอง นะไม่มีจุดไหนเป็นจุดอับแสงหรือจุดที่มืด เนาะจนมันสว่างทั้งดวงอ่ะ จิตมันสว่างทั้งดวงไม่มีมุมไหนที่เป็นมุม มืดแม้แต่ฐานมันจะไม่มีฐานของจิตในที่สุดถ้าเหมือนเราปักเทียนอย่างนี้ รอบตัวมันอาจจะสว่างแต่ว่าใต้ฐานเทียนมันมืด แต่ถ้าเรามารอดูจิตแล้วก็ไม่ต้องไม่ตั้งอยู่ภายในจนจิตเกิดดับเนี่ยมันจะสว่างทั้งดวงไม่มีตรงใต้ฐานของ ความมืดอีกต่อไปเนาะไม่เหมือน ที่เราทำความสะอาด ร่างกายทุกส่วนภายนอกเราอาบน้ำชำระถูสบู่แล้วแต่ว่าภายในร่างกายยังมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่มันก็ยังสกปรกอยู่ภายในแต่ภายนอกเนี่ยสะอาดแต่เรื่องของจิตเนี่ยถ้าเราดูจิตภายในไปเรื่อยๆนะแล้วก็จิตเกิดดับอยู่ขึ้นไปถึงจิตใต้สำนึกหรือภวังค์เนี่ยมันก็จะไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วมันจะสะอาดทั้งดวงเลยไม่มีส่วนไหนที่ไม่โปร่งแสงไม่มีส่วนไหนที่มันจะมีจุดด่างพร้อยหรือว่ามืดมิดอยู่เนาะ เราก็รอดูจิตอย่างถึงขนาดนั้นต้องทำให้ได้ถึงขนาดนั้น ถ้าเราไม่ได้รอดูจิตและจิตไม่เข้าสู่ภวังค์ไม่เกิดดับ มันก็จะไม่ชำระไม่ทั่วถึง เพราะว่าจิตไอสังขารจะยังมาปรุงแต่งจิตเช่นเราไม่ทำบาปแล้วแต่บุญยังเป็นเหมือน สีดำนี่เปรียบเหมือนว่าเป็นกรรมเนาะแต่สีขาวมันก็เป็นสีเนาะ มันก็ยังมา ทำให้จิตนั้นยังพร่าอยู่แต่ถ้าเป็นใสเลยคือมันไม่เป็นสีละจิตก็ไม่มีเป็นบุญไม่เป็นบาปละไม่เป็นดีเป็นชั่วละเป็นจิตที่บริสุทธิ์จริงๆอันนั้นเขาเรียกว่าเราชำระ ได้หมดแต่ถ้าเรายังมีบุญมี กรรมอยู่ หรือว่าไม่มีกรรมนะแต่ยังมีบุญอยู่ยังไม่ใสนี่ก็แสดงว่าเรายัง ดีใจกับเสียใจอยู่เสียใจคือกรรมดีใจคือบุญคนดีใจมากๆก็ เหมือนคนบ้านั่นแหละหรือว่าหัวเราะมากยิ้มมากเกินอย่างนี้ก็เหมือนคนบ้าหรือว่าคนบึ้งตึงเลยไม่ยิ้มเลย นะไม่หัวเราะเลยก็เครียด นั้นเราก็เลยนอกเหนือคือความสงบจากยิ้มหรือเครียดหรือหัวเราะ นะหรือว่าเครียดหรือว่ายิ้มหรือว่าร้องไห้เรานอกเหนือไปก็คือเรียกว่าสงบก็เรียกว่าจิตสังขารไม่ปรุงแต่งจิตละเป็นอิสระ เนาะเหมือนเราว่างละเหมือนเราทำงานถ้าได้งาน งานทำไปงานออกมาดี กับงานออกมาไม่ดีออกมาดีคือได้บุญออกมาไม่ดีคือได้บาป แต่ถ้าเราไม่ต้องทำงานแล้วคือไม่บุญไม่บาปแล้ว ก็คือเราได้ชำระจิตจนหมดแล้วจนไม่ต้องชำระแล้วคือทำงานจนไม่ต้องทำงานแล้ว อย่างนี้จึงจะถือว่าเราได้ชำระจนขาวรอบแล้วนะ บางโยมเป็นไงบ้าง
สบายแล้วเจ้าค่ะ เย็น นุ่มเจ้าค่ะ
ก็รอดูจิตไปเรื่อยๆนะ รอดูจิตไปเรื่อยๆนะรอดูไปนั่งไปมันก็ ชำระจิตได้ด้วยแต่ส่วนมากคนที่นั่งไปยืนเดินนอนได้หมดแต่ส่วนมากจะเป็นการนอนมากกว่านอนมันจะเข้าถึง ภวังค์ของจิตถึงก้นบึ้งของจิตได้แน่นอนกว่าเพราะว่ามันทิ้ง สมมติสังขารไม่มาปรุงแต่งจิตสังขารก็คือการรู้การเห็นการได้ยินแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยมันไม่มากวนเนาะมันง่ายกว่าเราหลับปุ๊บมันก็ปิดทวารละปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นปิดกาย แสงสีเสียงไม่มากวนแต่ถ้าเรานั่งเนี่ยอาจจะมีแสงสีเสียงอยู่ นะก็เลย ก็แล้วแต่สะดวกว่าเราจะสะดวกท่าไหนอิริยาบถไหนแต่ทำได้ทุกอิริยาบถนะเราก็รอดูจิตไปเรื่อยๆจนมันได้รับการชำระจนหมดจนไม่มี สังขารปรุงแต่งจิตได้แล้วนะจึงจะ ดีแล้วเหมือนเราใช้หนี้ไปเรื่อยๆจนหมดหนี้ใช้ไปทีละบาททีละสิบทีละร้อยเหมือนกันเราใช้หนี้แต่ละครั้งแต่ละครั้งจากการชำระจิตด้วยการยืนเดินนั่งนอนมันก็จะหมดในที่สุดนะมันอยู่ที่ว่าเราขยันขนาดไหนหรือว่าเรา เข้าสู่จิตภายในไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วคือจิตเกิดดับได้มากขนาดไหนนั่นเอง นะถ้าเราจิตเกิดดับได้มาก ในวันวันหนึ่งเนี่ย ก็เร็วมันจะหมดหนี้เร็วก็หมายความว่ามันจะใสสะอาดสว่างได้เร็วเนาะ อย่าง วันหนึ่งเรานอนสัก20ชั่วโมงอย่างเงี้ย หมายความว่าเกิดจิตเกิดดับสัก10ครั้ง20ชั่วโมงเนี่ยหรือว่า20ครั้งเนี่ยเราก็จะหมดไวแต่ถ้าวันหนึ่งเรา จิตถูกนิวรณ์ครอบงำหรือว่าไม่ได้พักเลย เราก็จะไม่ได้รับการชำระ นั้นเราก็เลยต้องรอดูจิตจนจิตมันเหนื่อยมันล้ามันเพลียจนมันพร้อมที่จะ คลายตัวมันเองวางตัวเองดับตัวมันเองเข้าสู่ภวังค์จิตเข้าสู่ ที่สุดของจิตแล้วว่ามันจะเขาเรียกว่าถึงบรรลุแจ้งมันก็เข้าไปที่ท้ายทอยเรานี่นะตรงนี้ไม่มันจะเกิดตรงนี้จิตมันจะตรงนี้จะเกิดปุ๊บ เกิดนิมิตภพชาติต่างๆให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเขาเรียกว่าเข้าใจนะมันไม่ได้เกิดจากความจำไม่ได้เกิดจากความคิดแต่มันเกิดจากความเห็นแจ้งเขาเรียกมันถึงมันรู้มันแจ้งแล้วก็เข้าใจไปเลยเข้าใจแล้วก็ ไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วมันก็จะออกมามันก็จะวางว่างคลายสำหรับสำลอกออกมาก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเลย นี่คือเลิกหลง นะเลิกหลงในจิตในสังขารที่มาปรุงแต่งจิตนะของโยมเป็นไงบ้าง
อ๋อยังบ่สงอันนี้ยังบ่สงบเลยเจ้า
ยังไม่สงบเพราะว่าเราหายใจเร็วนะ เราต้องให้ใจกลับมาก่อนหายใจช้าๆให้ได้ใจกลับมาก่อนเมื่อเราได้ใจกลับมาแล้วเราก็มารอดูจิตสังขารที่นี่ เหมือนว่าเรา ต้องนัดแนะสมมติเราจะนัดใครสักคนเราต้องรู้จักเขาแล้วนัดแนะเขาก่อนว่าแล้วเราก็รอเขาแต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราก็ไม่รู้จะนัดแนะใครให้มารอ เราต้องหายใจช้าๆก็คือการนัดแนะให้ใจได้กลับมาก่อนเมื่อเรารู้จักใจเราก็มารอดูจิตมารอดูจิต ถ้าเราไม่ได้รู้จักใครเราไม่รู้จะนัดแนะใครใช่ไหม ก็เหมือนกันการที่เราไม่ได้รู้จักใจตัวเอง ก็คือเรายังไม่ได้รู้จักกันเองท่านเราก็เลยต้องหายใจช้าๆเพื่อที่ได้รู้จักคือไปทำความรู้จักก่อนการจะรู้จักใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องไปทำความรู้จัก ก็เหมือนกันการที่เราจะมาฝึกจิตเราก็ต้องหายใจช้าๆเพื่อให้ใจนั้นได้มาก่อนได้ใจกลับมาปุ๊บมันก็มาฝึกจิตแต่เราไม่ได้ใจกลับมาเรายังหายใจไม่ช้าก็คือยังไม่รู้จักใคร ก็ไม่รู้จักทำยังไงก็ต้องหายใจช้าๆก่อนขั้นแรกหายใจช้าปุ๊บ นะสิ่งที่จะมาก่อกวนให้เราไม่ว่าง หรือว่าเราไม่มีเวลามันก็จะ หมดไปก็จะมีเวลาก็จะว่างก็มามีเวลาว่างที่จะมาฝึกจิต ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีเวลาไม่ว่างที่จะมาฝึกจิต นี่คือใส่ทำไมเราทำไม่ได้ อยู่ตั้งแต่ตอนแรกเลยคือหายใจเร็วถ้าหายใจเร็วจะดูยังไงว่าเรายังหายใจเร็วอยู่ก็จะมีสังขารมาปรุงแต่งจิตอยู่ก็ยังคิดอยู่ ยังรู้สึกไม่นิ่งยังทำไม่ได้ แค่นี้เนาะก็หายใจช้าๆเมื่อเราหายใจช้าๆปุ๊บจิตสังขารนะหายใจช้าปุ๊บเราได้ใจกลับมาก่อนอันดับแรกเลย ถ้าเรายังหายใจไม่ช้าเราจะไม่ได้ใจกลับมา เหมือนเรา ยังไม่ได้มีความต้องการอยากรู้จักใครสักคนอย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้จักใครเลย เข้าใจเนาะ ก็เลยต้องหายใจช้าๆเพื่อให้ได้ใจกลับมาก่อน อันดับแรก ถ้ายังไม่ได้ใจกลับมาทำอะไรไม่ได้ เมื่อทำอะไรไม่ได้ทำไปแล้วก็ เครียดไปเก็บกดไปกดดันวิตกกังวลกลัวห่วง มันก็จะเกิดอาการฝืนใจฝืนอารมณ์ฝืนความรู้สึกแล้วก็จะใช้สติปัญญาที่มีอยู่พยายามเกินไปอดทนเกินไปดิ้นรนเกินไปตัณหาแทรกก็จะหลงคิดอีก นะเราก็เลยต้องหายใจช้าๆก่อนนะ หายใจช้าๆบอกตัวเองว่าหายใจช้าๆแค่นี้แหละเหมือนเราแนะนำตัวเองกับใครอย่างเงี้ยก็บอกเองว่าหายใจช้าๆเป็นการแนะนำตัวเองก่อนนะ ของโยมเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดี
ครับผม
ก็ง่วงนอนบ่อยไหมช่วงนี้ นอนบ่อยก็
ครับ
ก็จิตมันจะเกิดดับนะเราเหมือนว่าร่างกายมันจะพักกันแหละจิตจะเกิดดับเพื่อเข้าไปชำระจิตภายในนะมันจะไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วก็ปล่อยให้มันพักไปเดี๋ยวออกมาก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานเนาะ ของโยมเป็นไงบ้าง
สบายดีเจ้า
สบายดีเนาะ นอนทั้งวันอยู่ก่อน
นอนเจ้า
ก็ นอนแล้วจิตมันจะเกิดดับเนาะเกิดดับแล้วมันก็จะไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วออกมา ถ้าเราจิตมันไม่เกิดดับมันจะมัวแต่ต้องมัวแต่ตั้งมัวแต่เขวแล้วก็มัวแต่จดจ่อจดจ้องเขาเรียกว่ามันมัวแต่ถึงบรรลุแจ้งแต่ว่ามันไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วเขาเรียกว่ามันพลิกจิตไม่ได้มันคลายออกไม่ได้เพราะส่วนมากคนปฏิบัติธรรมแล้วจะมัวแต่แลอยู่ แลอยู่สงสัยลังเลไม่แน่ใจแต่ถ้าเรารู้รหัสแล้ว เราจะออกก็ไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วเลยเราจะเห็นการเกิดดับของจิตแล้วมันก็ไม่กังวลไม่ยึดถือ แล้วก็มันก็ปล่อยวางอวิชชาและตัณหาในตัวเลยมันก็ไม่ต้องไม่ตั้งอยู่แล้วก็ดับภายในวางภายในคลายภายในว่างจากภายในออกมาออกมาก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เนาะ ของโยมเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
สบายดี ก็เราดูจิตไปเรื่อยๆนะเราดูจิตไปเรื่อยนะเดี๋ยวก็จะหมดนะหมดความหลงเลิกหลงเดี๋ยวก็หมดอวิชชาตัณหานี่ก็ปล่อยวางได้ถ้าพูดได้ถูกก็เรียกเดี๋ยวจะปล่อยวางอวิชชาและตัณหาได้ แล้วก็เลิกหลงได้นะ ของโยมเป็นไงบ้าง
วันนี้รู้สึกฟุ้งซ่านไม่ค่อยสงบ
ที่ฟุ้งซ่านเพราะหายใจเร็วเนาะก็ให้กลับมาหายใจช้า กลับมาหายใจช้าก่อน ให้ได้ใจกลับมาก่อนเพราะใจไปที่ชอบที่ชอบอยู่ นะไปชอบไปชังอยู่ไปกลัวอยู่ไปห่วงอยู่นะ ห่วงหน้าห่วงหลังอยู่งั้นเราก็เลยต้องกลับมาหายใจช้าๆก่อนทุกครั้งที่เราเขาเรียกว่าทำไม่ได้เพราะเรายังไม่ชำนาญนะเรายังไม่ได้เข้าสู่ความชำนาญ เราก็ต้องกลับมาหายใจช้าๆก่อนทุกครั้งเลย นะเหมือนว่าเราลืมเส้นทางเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่เลยกลับมาทางเดิม เราไปไหนแล้วมันหลงแล้วต้องกลับมาทางเดิม นะการที่เราทำไม่ได้ในแต่ละวันเราก็กลับมาหายใจช้าๆก่อน ทุกครั้งเพราะเรายังไม่ชำนาญ นะ ของโยมเป็นไงบ้าง
สวัสดีเจ้า นอนไหนก็รับแล้วเดี๋ยว
ฮะ
ง่วงนอนนะนอนก่อนรับนะ
นอนหลับหรือว่านอนไม่หลับนะ
รับเจ้าใจดี รับ
ก็คนที่นอนง่ายแล้วเนี่ยแสดงว่านอนสอนง่ายแล้วก็จะไม่ดื้อคนได้
นอนไหนก็รับ
เขาเรียกไม่ดื้อแล้วคนไม่ดื้อนี่จะไม่งอแงแล้วจะปฏิบัติธรรมได้เร็วได้ง่ายแล้วก็หมายความว่าจะออกจากทุกข์จะเลิกหลงจะปล่อยวางตัณหาวิชาได้แล้วถ้ายังดื้ออยู่ก็เหมือนเด็กนั่นแหละบอกให้นอนก็นอนเลยว่านอนสอนง่ายเลี้ยงง่ายก็โตไวนะก็เป็นที่รักของพ่อแม่ไปไหนเด็กคนไหนดื้อว่าไม่ฟังสอนยากบอกให้นอนไม่นอน ก็จะสอนยากเลี้ยงยากหน่อย ก็เหมือนคนปฏิบัติธรรมนั่นแหละ คนที่ เมื่อได้ใจกลับมาหายใจช้าได้ใจกลับมาแล้วก็มารอดูจิตรอดูจิตจนเลิกหลงความคิดแล้วก็ จิตพักนะดูจนมันเหนื่อยมันล้ามันเพลียแล้วจิตมันพักเข้าสู่ภวังค์เมื่อเข้าสู่ภวังค์ปุ๊บ มันก็จะไปเห็นการเกิดดับของจิตในแต่ละภพแต่ละชาติก็จะปล่อยวางอวิชชาตัณหาแล้วก็จะมีรหัสปลดล็อกให้ออกมาโดยการไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเรา ไม่ปลดล็อกมันจะมัวแต่แลอยู่แลอยู่ก็งงสงสัยก็จมแช่ไปอีกนะก็เลยไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วมันก็จะคลายตัวมันเองวางตัวมันเองว่าง แล้วก็ดับตัวมันเองสลัดตัวมันเองออกมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานซึ่งขั้นตอนทำมีแค่นี้ ในการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเรายังจดจ่อจดจ้องอยู่นั่นแสดงว่าเรายังไม่ได้หายใจช้าแต่ไปทำอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมัวแต่จดจ่อจดจ้องมันก็จะหลงคิดไขว้เขวไปจะตึงตึงแล้วก็เดี๋ยวเลิกทำเสร็จจะเครียดและปวดหัวมันจะต่างกันเนาะแต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วออกมามันจะโล่งโปร่งเบาสบายและผ่อนคลายคือมันได้รู้ตื่นและเบิกบานแต่ไม่อย่างนั้นแล้วทำเสร็จมันจะหลงหลงแล้วไม่ตื่นนะมันจะตระหนกแทนมันจะตื่นตูมแทนแล้วมันจะไม่เบิกบานมันจะซึมเศร้าเซ็งและเบื่อหงุดหงิดง่ายมันจะต่างกันนะผลที่ออกมามันอยู่ที่ว่าทำผิดหรือทำถูกก็เหมือนที่ทำแล้วมันทำได้ดีหรือว่าทำแล้วมันไม่ดีมันอยู่ตรงนี้แหละเหมือนเราทำงานนั่นแหละนะ ฉะนั้นเลยก็ รอดูจิตไปเรื่อยๆเนาะ โยมเป็นไงบ้าง
ก็ มาวันแรกค่ะ
วันแรก
เข้ามาสายแล้วก็ ยังไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวฝึกได้ โยมมาจากไหนนะ
เอามาจาก ในสันกำแพงอะค่ะ
อ๋อ
ก็ ออกมาตั้งนานแล้วมาหลงอยู่อะค่ะ
อ๋อ เคยคุยกับพระอาจารย์นะ หรือเปล่า
ค่ะ
ที่คุยทางเน็ตนั่นเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวก็ฝึกไปเรื่อยๆนะ ก็คุยไปฟังไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะทำได้นะไม่ได้ยาก เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิด
เป็นคนไม่นิ่งอะ
ขั้นตอน นะ
จะเป็นคนไม่นิ่ง
ไม่นิ่ง ก็อย่าดื้อนะอย่าดื้อก็คือให้เราหายใจช้าๆก่อนเนี่ยหายใจช้าๆโดยการ เฝ้ารอดูจิตตรงนี้แหละแล้วก็บอกเองให้หายใจช้าๆคือให้แนะนำตัวเองคือคนเราที่ไม่รู้จักตัวเองเพราะไม่ได้แนะนำตัวเอง ก็คือไม่ได้บอกให้ตัวเองหายใจช้าๆเหมือนเราไม่รู้จักใครเนี่ยเพราะไม่ได้แนะนำก็เลยไม่รู้จัก เราต้องแนะนำตัวเองว่าหายใจช้าๆเมื่อหายใจช้าๆสักพักหนึ่งเราได้ใจกลับมา หมายเรารู้จักใครแล้วเราทำความคุ้นเคยเดี๋ยวเราก็จะรู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นอย่างนี้เราจะไม่ใกล้ อคติกับเขาเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เราก็ปล่อยเขาการที่เราหายใจช้าๆเราได้ใจกลับมาสุดท้ายเรารู้ว่าใจเราเป็นแบบนี้นะเราก็จะปล่อยวางใจได้ตอนนี้เราวางใจตัวเองไม่ได้เลยซอกแซก ว่ามันไปตามใจนะมันไปแล้วแต่ใจพาไปแล้วแต่ ใจต้องการแล้วแต่ใจ รู้สึกแล้วแต่ใจคิดนึก ท่านเราก็เลยต้องหายใจช้าๆก่อนโดยการทำความรู้สึกตัวที่สุขออกไปนิดตรงนี้บอกตัวเองว่าหายใจช้าๆหายใจช้าๆท่องไปเรื่อยๆ เพราะมันรู้จักแนะนำครั้งแรกถ้าเราไม่ท่องเดี๋ยวจะลืมมันรู้จักชื่อคนนี้นะ ยิ่งเราจำไม่เก่งเราจะลืมง่ายเราก็เลยเตือนตัวเองว่าหายใจช้าๆหายใจช้าๆหายใจช้าๆไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวได้ใจกลับมาแล้วจะรอดูจิตปุ๊บจะทำได้ง่ายละ ขั้นแรกอยู่ที่การหายใจช้าๆนี่แหละให้เราได้ใจกลับมาก่อนถ้ายังไม่ได้ใจกลับมาเนี่ย เราจะปฏิบัติล้มเหลว ล้มเหลว ตั้งแต่แรกเริ่มเพราะว่าเริ่มไม่สวยเริ่มไม่ตรงนะไม่ตรง คือไม่ได้ใจกลับมาปฏิบัติไปกี่อาจารย์กี่สำนักกี่ธรรมะก็ตามก็จะไม่ได้ผล เพราะมันจะตีกลับ ตีกลับหมายความว่าใจเอาใจไม่อยู่นะ ท่านเราก็เลยต้องหายใจช้าๆก่อนเนาะหายใจช้าๆก่อนของโยมเป็นไงบ้าง
แม่สบายดีค่ะเย็นขึ้น ไม่นี่ละ ไม่พูดไหนเลย
เราก็หายใจช้าๆไปเรื่อยๆนี่แหละมันก็ไม่มีอะไรให้คิดหรอกคนเราเวลารู้ตื่นและเบิกบานเราจะไม่มีอะไรให้คิดหรอกนอนก็นอนง่ายตื่นก็ตื่นง่าย นะแล้วก็ไม่ดื้อและที่สำคัญก็เลี้ยงง่าย แล้วก็อยู่ง่ายนะแล้วก็ที่สำคัญนี่ คือชีวิตนี่มันไม่ยุ่งยาก นะอยู่ง่ายๆกินง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆนะไม่วุ่นวายเพราะทุกปัญหาในชีวิตของเราในส่วนมากเราจะเป็นตัวเอง ขาดสติเสียสมาธิ ยึดอยากไปเอง นะหรือว่าเราไขว้เขวไปเองไปตั้งเอาไปเอง นะนั่นก็เลย ไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วแต่เราจะไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วได้ก็ต่อเมื่อเรา รอดูจิตจนจิตพาเราเข้าไปสู่ ภวังค์ไปชำระจิตให้เห็นถึงการเกิดดับนั่นแหละจึงจะทำได้แต่ถ้าเรา ได้แต่ท่องภายในภายนอกแต่เรายัง ทำภายในไม่ได้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ นะก็วนอยู่กับที่ย่ำอยู่กับที่ ยังไม่แปลกว่าทำไมรอดูจิตเป็นนานๆแล้วเราจึงง่วงนอน เพราะมันจะชำระจิตแล้วถึงเวลา นะไม่แปลกเป็นเรื่องธรรมดาเลย นะเราอาจจะ ถ่ายท้องหรือว่าสำรอกสิ่งต่างๆออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันคลายตัวมันเอง นะแสดงว่าการปฏิบัติของเราเริ่มเห็นผล เริ่มเห็นผลเราเริ่มที่จะรู้ตื่นเบิกบาน นะจิตเริ่มที่จะใส นะใส ความ เหมือนว่าจันทร์เพ็ญ15 ค่ำเนี่ยมันเริ่มเป็นขึ้นค่ำหนึ่งค่ำสองจนขึ้น15 ค่ำมันเต็มดวงแล้ว แต่ถ้าเราปฏิบัติผิดมันก็จะเริ่มที่เคยสว่างก็จะมืดที่เคยรู้เข้าใจอะไรก็เริ่มงงสงสัยเริ่มสับสนเริ่มไม่แน่ใจอันนั้นเริ่มแสดงว่าจากที่เป็น ตัวของตัวเองก็เริ่มที่จะ ไม่เข้าใจก็จะปฏิบัติไปก็จะเปลี่ยนแนวการปฏิบัติไปเรื่อย นะเปลี่ยน ก็จะยึดหลักอะไรไม่ได้ ก็จะเหนื่อยท้อเบื่อก็เลยใช้ชีวิตอย่างไม่มีหลักก็เราเลยกลับมาดูใจใหม่เนาะกลับมารอดูจิตดีๆแล้วทีนี้ชีวิตประจำวันก็รอดูจิตนี่แหละจนเป็นจิตรู้ตื่นเบิกบาน นะเป็นจิตพุทธะเป็นจิตพุทโธ นะไม่อย่างนั้นแล้ว มัน ก็จะทำให้เรา ไขว้เขวอยู่ตลอดเวลา นะเราก็รอดูจิตดีๆนะ ได้เป็นจิตผู้รู้ผู้ตื่นกันเบิกบานกันทุกๆคน